บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ และวันนี้เราพบกันประจำวันจันทร์ที่สิบสี่เดือนพฤศจิกายน ปีคศสองพันสิบหกนะครับในหัวข้อพร้อมใจกัน และพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมโรมบทที่สิบห้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดนะครับ พระธรรมโรมบทที่สิบห้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พวกเราซึ่งมีความเชื่อเข้มแข็ง ควรจะอดทนต่อความเชื่อของคนที่เคร่งในข้อยุ่มยุ่มยิมยิม และไม่ควรกระทำสิ่งใดตามความพอใจของตัวเอง เราทุกคนจงกระทำให้เพื่อนบ้านพอใจเพื่อนำประโยชน์และการพัฒนามาให้เขา เพราะว่าพระคริสต์ ก็ไม่ได้ทรงกระทำสิ่งที่พอพระทัยพระองค์ ตามที่มีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า คำพูดเยาะเย้ยของบรรดาผู้ที่เยาะเย้ยท่านตกอยู่แก่ข้าพระองค์ เพราะว่าสิ่งที่เขียนไว้ในสมัยก่อนนั้น ก็เขียนไว้เพื่อสั่งสอนเรา เพื่อเราจะได้มีความหวังโดยความเพียร และความชูใจด้วยพระคัมภีร์ ขอพระเจ้าแห่งความเพียร และความชูใจทรงโปรดช่วยให้ท่านมีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ตามอย่างพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลายจะได้พร้อมใจกันสรรเสริญพระเจ้า ผู้ทรงเป็นพระบิดาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เหตุฉะนั้นจงต้อนรับกันและกันเช่นเดียวกับที่พระคริสต์ได้ทรงต้อนรับท่านเพื่อพระเกียรติของพระเจ้า และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมโรมบทที่สิบห้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดนะครับศึกษาร่วมกันกับรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้นะครับหัวข้อพร้อมใจกัน คุณผู้ฟังครับ ขณะที่นิโคลัสเทเลอร์ ขึ้นรถไฟในเมืองเพิร์ธออสเตรเลียนะครับ คุณผู้ฟังครับขาของเขาไปติดอยู่ระหว่างชานชาลากับขบวนรถนะครับ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยช่วยเขาออกมาไม่ได้จึงขอให้ผู้โดยสารราวห้าสิบคนยืนเรียงแถวช่วยกันดันรถไฟ เมื่อนับถึงสามการร่วมมือกัน ทำให้ดันรถไฟขึ้นพอที่ขาของเขาจะหลุดออกมาได้ นะครับเช่นเดียวกันนะครับอัครทูตเปาโลพูดถึงพลังของคริสเตียนที่ร่วมมือกันไว้ในจดหมายหลายฉบับที่เขียนถึงคริสตจักรยุคแรก นะครับท่านเรียกร้องให้ผู้เชื่อชาวโรมันยอมรับกันและกันดังเช่นที่พระคริสต์ได้ทรงกระทำนะครับขอพระเจ้าโปรดช่วยท่านมีน้ำหนึ่งใจเดียวกันตามอย่างพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลายจะได้พร้อมใจกันสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระบิดาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา คุณผู้ฟังครับการเป็นหนึ่งเดียวกันของผู้เชื่อทำให้เราได้ประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและช่วยเราอดทนต่อการกดขี่ข่มเหงนะครับ เปาโลรู้ว่าชาวเมืองฟิลิปปี จะต้องจ่ายราคาเพื่อความเชื่อ ท่านจึงหนุนใจพวกเขาให้ต่อสู้ เหมือนอย่างเป็นคนเดียวเพื่อความเชื่ออันเกิดจากข่าวประเสริฐนั้นและท่านไม่เกรงกลัวผู้ที่ขัดขวางท่านแต่ประการใดเลย คุณผู้ฟังครับซาตานชอบทำให้แตกแยกและเอาชนะ แต่มันก็ล้มเหลวเมื่อเราเพียรพยายามให้คงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันซึ่งพระวิญญาณทรงประทานนั้นด้วยสันติภาพเป็นพันธนะ ด้วยการส่งช่วยจากพระเจ้านะครับ ข้าแต่พระเจ้าขอให้คริสเตียนในทุกที่ทั่วโลกได้รับพระพรจากการเป็นหนึ่งเดียวกันในพระองค์ ขอเตือนให้เราระลึกถึงสิ่งที่เรามีคือความหวังเดียวความเชื่อเดียวและพระเจ้าเดียวคือองค์พระเยซูคริสต์ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีคำถามหรือมีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถติดต่อมายังทีมงานของเราได้หรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือคู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวันและก็รวมไปถึงต้องการอยากจะนำรายการที่รับฟังนะครับไปใช้เปิดออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุหรือเป็นเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆนะครับก็แจ้งความประสงค์ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึง ภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด และเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และมาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับก่อนจากกันไปข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับได้กล่าวไว้ว่า ความเป็นหนึ่งเดียวกันของเราเกิดขึ้นเมื่อเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสต์ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์พร้อมกับทีมงานล่ำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไปและสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เหมือนน้ำมันที่ไหลลงบนศีรษะอาโรน เหมือนน้ำค้างที่ยอดภูเขาเฮอร์โมน
มีพระพรที่ไหลลงมาให้เราทุกคน พระองค์เติมให้เต็มล้น เมื่อเราเป็นหนึ่งเดียว
ใจที่เคยบาดหมางให้เรารีบเร่งคืนดี ยอมอภัยสิ่งที่ไม่เข้าใจกัน
มือที่เคยอ่อนล้าเข้ามาประสานรวมกัน ภาพที่เราได้ผูกพัน เป็นที่พอพระทัย
เมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน พระองค์จะบัญชาพระพรหลั่งไหลฉลองผู้คนอีกมากมายเมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน เพื่อประกาศแบ่งปันพระพรออกไป ให้คนได้เห็นพระเจ้าในชีวิตเรา ใจที่เคยบาดหมางให้เรารีบเร่งคืนดี ยอมอภัยสิ่งที่ไม่เข้าใจกัน
มือที่เคยอ่อนล้าเข้ามาประสานรวมกัน ภาพที่เราได้ผูกพัน เป็นที่พอพระทัย
เมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน พระองค์จะบัญชาพระพรหลั่งไหลฉลองผู้คนอีกมากมายเมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน เพื่อประกาศแบ่งปันพระพรออกไป ให้คนได้เห็นพระเจ้าในชีวิตเรา เมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน พระองค์จะบัญชาพระพรหลั่งไหลฉลองผู้คนอีกมากมายเมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน เพื่อประกาศแบ่งปันพระพรออกไป ให้คนได้เห็นพระเจ้าในชีวิตเรา เพื่อประกาศไปจนถึงวันสุดท้ายให้ทุกลมหายใจมีเพื่อพระองค์